สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มาเล่นนำป่านำเขา <laughs> เบิ่งป่าเบิ่งเขารอบๆ โตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันสดชื่นน่ะนะ <laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว คนแพ้อากาศพวกนี้นะพี่น้อง พวกนี้สิเป็นผื่นเป็นตุ่มลมพิษนะ เป็นลมพิษขึ้นเลยแหละ <laughs> รู้ว่าพวกเจ้าก็เป็น <laughs> เป็นนำตนนำโต นำดากนะ เกาจนดากถลอกปอกเปิกเบิด <laughs> เคยบ่พี่น้อง <laughs> ไอ้ลมพิษนี่แฮงเกาแฮงคันแฮงคันแฮงเกาอ่ะ <laughs> มันไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้อีสานบ่เจ้ามีสูตรเด็ดสูตรแบบธรรมดาบ้านเฮาเลยพี่น้องเนาะ แบบทาปุ๊บเนี่ยหาย หายคันนะ บ่ต้องไปซื้อยกดอกยา เม็ดน้อยๆ แผงละ 70 80 <laughs> ไอ้พวกครีมบ่ต้องไปซื้อมัน เอานี่แหละ บ่ต้องไปเสียตังค์จ้อย อันดับแรกให้พี่น้องไปหาใบพลูก่อนเด้อ นี่ใบพลู แล้วก็หมากๆ <laughs> แล้วก็เหล้าขาวนิดนึง แต่บ่ต้องไปซื้อ ไปลอยเอานำตาหมากแม่ส้นนั่นน่ะ <laughs> นำเมียเจ้าก็ได้ <laughs> เมียเจ้าเคี้ยวหมาก <laughs> นะครับ ไอ้เหล้าก็ไปขอนำหมู่ที่เขาตั้งวงกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไปขอเอา บ่ต้องเสียตังค์เลย <laughs> ได้มาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดวะติพี่น้อง นี่หมากๆ เด้อ อันนี้ใบพลู ใบพลูสดเนาะ นี่ เฮาก็สิแกะเอาไอ้นวลในข้างในมันนี่พี่น้องเนาะ ไอ้ข้างในมันนี่เนาะ แกะเอา แกะเอาจั่งซี้นะครับ แกะได้แล้วนะ แกะได้แล้วเฮาก็สิเอาหมากมาจากใบก็ได้แล้วแต่นะ มาขยำ อันนี้เน้นย้ำให้พี่น้องตำใส่ครกเอาเด้อ อันนี้อีสานบ่เจ้าเฮ็ดเป็นแนวทางเนาะ เฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์อยู่กลางป่านะครับ <laughs> นี่เฮาก็สิตำนะพี่น้องเนาะ ตำเลย เฮาตำได้ละเอียดแล้วนะพี่น้องนะ อันนี้ถ้าใส่ครกตำก็สิละเอียดกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่เฮาเติมเหล้าขาวลงนิดนึงนะครับ เติมเหล้าขาวนิดนึงนะพี่น้องนะ นิดเดียว บ่ต้องไปหลาย พอให้มันเป็นน้ำแอะแจะนะ อันนี้ใส่เพื่อผสมสมุนไพรซื่อๆ นะครับ หลังจากเฮาผสมเรียบร้อยนะ มีพลู มีหมาก แล้วก็มีเหล้านิดนึงนะครับ เนี่ยก็สิออกมาสิ สูตรง่ายๆ มีส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าผลของมันนี่จังซี่เลย หายอีหลี บ่ต้องไปรอเวลา บ่ต้องไปง่วงเหงาหาวนอนคือยังพวกยาไปซื้อนำร้านเขาเนาะ อันนี้ทาปุ๊บหายคันปั๊บ <laughs> บ่เชื่อลองครับ ต้องลองนะครับ แค่ลมพิษ อันนี้มาเพื่อขจัดลมพิษโดยเฉพาะ <laughs> หอมเด้อพี่น้อง หอมหอม <laughs> หอมคือยังกลิ่นหมากผู้เฒ่าน่ะ ยามเพิ่นเคี้ยวหมาก <laughs> เห็นบ่ครับ สมุนไพรบ้านเฮา มันมีดีอยู่ในโตอยู่แล้ว เพียงแต่เฮาเอานั่นมาใส่นี่นิดนึง เอานี่มาใส่นั่นนิดนึง เดี๋ยวก็เป็นสมุนไพรรักษาดีกว่ายานำร้านค้า <laughs> เชื่อบ่ล่ะ บ่เชื่อก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> ครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรบ้านเฮา หาง่ายใช้ได้ผลอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปยุ่งยากกับร้านคงร้านค้าเขาดอก ปล่อยเขาโลด ของเฮามันมีอยู่ในโตอยู่แล้ว นำบ้านเจ้า <laughs> นำเมียเจ้านั่นน่ะ <laughs> อย่าให้เว้าเถอะเว้ย <laughs> เมียเคี้ยวหมากเจาะๆ อยู่นั่นน่ะ <laughs> ลักมาโลด <laughs> ซอยกันไลค์ซอยกันแชร์โลดพี่น้องนะ ให้คนอื่นได้รู้นำแน่ อย่าไปขี้ถี่หลายความรู้นะ นะ บ่ได้เสียตังค์อะ แชร์ไปโลด <laughs> อีสานบ่เจ้ายังมีสมุนไพรดีๆ เพื่อพี่น้องอีกเยอะนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป <laughs> คลิปนี้อีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ